วันนี้นะครับ ทีมงานรถคูโบต้าเจริญชัยนะครับพามาเบิ่งเจ้า U สามหกนะครับตอนนี้มาถึงหน้างาน หนองกุลุอำเภอตะการเกิดผลนะครับวันนี้มาเยี่ยมเจ้าชายสันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ ชมรมรถขุดคูโบต้าเจริญชัยนะครับ nookรถขุด Channel นะครับกับช่อง nookรถขุด Channel นะครับ วันนี้แอดมินกับเสียงยังไม่ทันได้ได้เศร้านะครับ <laughs> เสียงยังโค้อยู่นะครับ ผมวันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมผู้รับเหมาอีกหนึ่งท่านนะครับ ตอนนี้ nook Channel นะครับ อยู่ห้วยคุรุอำเภอตะการนะครับพามาเบิง เอ่อ งานแยกนะครับ อ่าระยะทางประมาณนะครับเฮ็ดกำกำแพงกั้นน้ำนะครับเฮ็ดสวนสาธารณะนะครับ ปรับปรุงสวนสาธารณะหนองคุรุนะครับ เพื่อให้ ลูกค้านะครับได้มาแลนมาชมนะครับให้สวยงามนะครับ ตอนนี้น้ำก็ยังไม่ได้ขึ้นแห้งนะครับเนาะ วันนี้พามาเบิงอีกผู้รับเหมาอีกหนึ่งท่านนะครับ มาเบิงเจ้า U สามหกนะครับ จากที่เฮาไปเบิงตะ ศูนย์สามสามนะครับ ผมวันนี้ก็มาเบิงเจ้า U สามหกนะครับไทยสันนะครับ ตัวสามตันอีกตัวหนึ่งนะครับ มาเฮ็ดงานแยกให้กับ น้องผู้รู้เฮานะครับ เดี๋ยวไปพบกับเพิ่นกันเลยครับ มื้อนี้นะครับก็มาหอดหน้างานแล้วนะครับ ผมมื้อนี้เดี๋ยวมาพบกับ นี่ครับผู้รับเหมาอีกหนึ่งท่านนะครับน้องบ้านนะครับ ผม นี่นะครับ ทีมงานยังก่อนครับ
บ้านเจริญทรัพย์ครับ
โอ้นะครับวันนี้หน้างานท่านอยู่ หนองคูรูนะครับเนาะเฮ็ดอิหยังครับน้องบ้าน
ครับผม นะครับ
เฮ็ดหยังครับอยู่นี่
อ่าแยกตัดเสาเข็มครับผม
โอ้ครับผมอยู่อยู่มาจักมื้อแล้วครับ
ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแล้วครับโอ้มาพักอยู่นี่เลย
ครับผม แม่นครับ
โอ้คาดว่าโดนมาได้สิแล้วครับระยะทางเท่าไหร่ครับนี่
อ่าพันห้าร้อยเมตรครับ
พันห้าร้อยเมตรนะครับงานแยกทั้งหมดเลยป่ะครับ
แม่นครับแยก
โอ้แต่ว่าใส่บักยูสามหกเฮาเนาะครับเนาะ ก็ตอนนี้ รถยังใส่งานปกติเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ช่วงหน้าฝนแล้วทีมงานชมรมรถขุดคูโบต้าก็ขออนุญาตมาเยี่ยมหน้างานนะครับวันนี้มาเบิ่งการใช้งานของยูสามหกนะครับเนาะ ก็ขอให้ราบรื่นไปด้วยดีนะครับเดี๋ยว นะครับพา คุณลูกค้านะครับมาเบิ่งการใช้งานของยูสามหกนะครับเนาะ เอาน้องบาตามสบายเลยครับผม อ่านะครับตอนนี้น้องก็มาอยู่นี่ประมาณ เป็นเดือนแล้วนะครับตอนนี้ก็เพิ่งได้ โอ้ นะครับใส่ตัวหน่อยห้องค่อยๆแยกนะครับ ยูสามหกนะครับตัวนี้นะครับ วันนี้ทาง ชมรมรถขุดคูโบต้าเจริญชัยนะครับก็ได้มาเยี่ยม ในช่วง ฤดูฝนนะครับเนาะเยี่ยมลูกค้าเก่า เป็นผู้รับเหมารุ่นใหม่ไฟแรงนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับของ ชมรมรถขุดคูโบต้าเจริญชัยเฮานะครับ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นพี่ใหญ่เฮานะครับ อีกหนึ่งค่ายของเรานะครับ เค บี ซี ถ้าเป็นรถตัวเล็กก็ตอนนี้ก็เป็นคูโบต้านะครับตอนนี้นะครับ ของเจริญชัยเฮานะครับในเขตจังหวัดอุบลนะครับหรือภาคอีสานตอนล่างนะครับ นี่นะครับผมเจ้ายูสามหกเฮา ก็ถือว่าได้งานไวนะครับ วันนี้ครับเข้าใกล้บ่ได้ครับอันตรายนะครับ ขออยู่ห่างๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะกระเด็นใส่อันตรายนะ เออ โอ้ เฮ็ดหยังมันนี่ โอ้ครับ โอ้ถ้าแยกไปมามันก็มีสิทธิ์หลุดได้บ่ โอ้เราต้องขันให้มันแน่นบ่
เออมันรุดเสียผมผมไปซื้อ
โอ้ครับ โอ้โอ้สลัก นะครับวันนี้เรา
โอ้ยแยกบ่ทันเข้าบ้าน
นะ นะครับบาสเจริญทรัพย์นะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง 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 ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับน้องบาสของเรานะครับติดต่อว่าจ้างงานได้นะครับ ผู้รับเหมาจากอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับแต่มาได้งานอยู่ หนองคูลุอำเภอตะการนะครับวันนี้ วันนี้ nookรถขุด Channel นะครับก็มาเยี่ยม U สามหกนะครับเนาะตัวนี้น่าจะมีระบบคิดคือกันนะครับตัวนี้ แสดงว่า งานน้องหลายนะครับ ตอนนี้น่าจะถือกับ ต้นไม้นะครับผมนะเป็นอุปสรรคก็บ่เป็นหยังครับว่าแต่เครื่องยนต์ยังปกติอยู่นะครับเนาะ นิ่มแห้งนะครับ ใส่รอบเท่าใดรอบแยก
อ่าพัน พันสี่ร้อยครับ
พันสี่เท่านั้นบ่
ครับผม
โอ้นี่ครับน้องใส่อยู่
เบิ่งเบิ่งก็ได้ครับผมอยากติดตั้งไว้แล้ว
โอ้บ่เป็นหยังโอเคน้องใส่อยู่พันสี่นะครับในการแยก มื้อนึงได้จักต้น
มือละสี่ต้นสี่สิบต้น
สี่สิบต้นเลยบ่ มื้อนึงน่ะบ่
เนี่ย
ห่วย
อันนี้สิบต้นที่สิบห้าแล้วนี่
โอ้ครับผม
นี่ต้นที่สิบห้าอันนี้สิบหกเลย
อ่านะครับ โอ้สี่สิบต้นต่อมื้อเลย
แม่นครับ
นี่นะครับทั้งหมดก็จนสุดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
นี่นะครับ
มันมันพันห้าร้อยเมตรแต่ว่ามันสองแถวมัน
โอ
สอง้
ครับผม
เนี่ยเขาเขาเขารอบสองแถวอีกแถวหนึ่ง มันเป็นสองแถวคู่กัน
ครับผม
ตัวนี้ประมาณ ตั้งอยู่ประมาณ อยู่ประมาณหกร้อย
ครับผมงานไล่วันเนาะตัวนี้
แม่นครับรายวัน
โอเคครับ นี่นะครับอยู่สดๆจากหนองคูรูนะครับเนาะเดี๋ยวก็จะงดงามมีหม่องแลนนะครับมีหม่องจัดงานที่ เป็นเขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางของอำเภอตะการนะครับ อ่า วันนี้ก็
เรียนสี่สี่สิบ
ก็พ่อหอมปากหอมคอนะครับวันนี้มาเยี่ยมน้องนะครับแล้วก็น้องบาสในฝากเบอร์โทรนะครับน้อง นะครับการ
อ่า
ว่าจ้างงานครับ
อ่าเบอร์โทรศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าครับผม
เอาอีกรอบนึงนะครับ
อ่าศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้า
โอเคครับในจังหวัดอุบลเฮาเนาะโทรมารับรับเหมาทั่วไปเนาะครับเนาะ
ครับผม
ไทเบิร์ดเนาะครับเนาะ
ครับผม
ฟุตติ้งเคลียร์ลิงนะครับงานแยกนะครับก็ติดต่อน้องมาได้นะครับก็ฝาก อ่าผู้รับเหมาอีกหนึ่งท่านนะครับรุ่นไม้ไฟแรงนะครับ น้องบาสนะครับ บาสเจริญทรัพย์นะครับผม ครับผมรบกวนน้องบาสแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปเฮ็ดงานต่อเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ อ่านะครับก็เดี๋ยวให้น้องบาสได้ขึ้นแยกต่อนะครับ นี่นะครับผม น้องไว้ต้องเท่าเพิ่นนะครับแบบที่นะ <laughs> อ่านะครับ บาสเจริญทรัพย์นะครับนี่นะครับ อยู่ เอ่อหอยผู้รู้นะครับเนาะน้องบาสก็จะแยกต่อนะครับเดี๋ยวก็เที่ยวนา ชมรมรถขุดคูโบต้าจะพาไปเยี่ยมไทยก็ เดี๋ยวติดตาม ช่องของนกรถขุดนะครับนกรถขุด Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้หน่อยนะครับเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ นุกรถขุดคูโบต้านะครับแล้วก็ ช่องนุกรถขุด Channel ชมรมรถขุดคูโบต้าเจริญชัยนะครับ สำหรับมื้อนี้ เอาซ้ำนี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวเที่ยวหน้า อ่าทางทีมงานจะพามาเยี่ยมลูกค้า ใหม่นะครับผมครับ ขอให้ ผู้รับเหมาทุกท่านนะครับ จงประสบความสำเร็จใน งานรับเหมานะครับ แล้วก็มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับสาธุ สำหรับมื้อนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม อ่าเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ นกรถขุด Channel จะพาไปหาผู้รับเหมาท่านใดนะครับก็ คอยติดตามกันอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ